สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ครับมื้อนี้ก็เอานกเขามาต่อครับพี่น้อง เปิดตัวนกฝึกตัวใหม่ครับ เจ้าสายันครับพี่น้อง นกฝึกเนาะครับผมเป็นนกเฉลยของบ่าวต้นเนี่ยนะครับ เอามาหัด เองครับ มื้อนี้มาครับไอ้สองคนครับมื้อนี้ ดีตายแดดพี่น้องโอ้แดดมาฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยพี่น้องสี่มือหามือแล้วครับ ฝนบ่ตกจักเทื่อนี่ครับพี่น้อง มาครับอ้ายทีมงานเนาะมื้อนี้สองคนครับ อ้ายพะเนียดสร้างพะเนียดนี่ครับพี่น้อง อยู่กับที่ทั้งต้นไม้แหละพี่น้องรุ่นทั้งต้นไม้นี่แหละครับ อ้ายสวัสดีครับอ้าย ครับผม เพียงใดช่วงนี้ลูกค้าหลายวะ
บ่หลายบ่หลาย
บ่หลายก็
บ่ค่อยสิว่าง
อืม เดี๋ยวเขาแล้วน้ำบ่ตัว อืม ก็ได้พากันมาออกตัวนกพี่น้องแล้วเขาแล้วน้ำแล้วครับ มื้อนี้เจ้า สายันผม จัดให้แล้วเด้อครับพี่น้องแต้มแรกครับ แต้มแรกของเพิ่นนะครับปลดล็อกสำเร็จครับ แล้วบ่าวต้นขออนุญาตพาลงไปเบิ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดไปอยู่ ต้นไม้เลยครับครับพี่น้อง ไปหอแล้วครับนี่ครับใส่ไว้ต้นนี้แหละครับพี่น้อง เพิ่งได้กำขาน้ำมูพี่น้อง <laughs> เป็นยังไง เขาว่าเกิน สามนาทีครับพี่น้องโดดเหยียบค้อนครับ ได้ยินเสียงตีปั๊ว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 ครับ แต้มแรกของเพิ่นเนาะครับ แต้มแรก ผมก็ได้กำขาน้ำเพิ่น ส่วนในทีมงานเพิ่นก็เอาเป่าไปลง เอาลงแล้วครับ โอ้พี่น้อง มาต้นสีตายแดดครับฮ้อนแดดแห้งครับ เพียงใดมีชีวิตอยู่วะ เหยียบแท้หรือว่าเหยียบแท้ นี่เป็นตัว โอ้บอดตัวพี่น้องครับ แม่นครับผม ผลลัพธ์สำเร็จครับ นะครับพี่น้อง นี่ครับใส่ไปนี่ครับ โอ้ย้อนย้อนแสงพี่น้อง เดี๋ยวตัวลงใหม่เบิ้งครับพี่น้องครับ รอรอรอสักครู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่แหละครับผม เฉลยของเจ้าสายันครับ แต้มแรกครับ ในสุดเพิ่นกับปลดล็อกสำเร็จ นกนกป้าตัวนี้เป็นนกเสียงกลางโล่งนะครับพี่น้อง เสียงแหบๆครับ นี่ครับโตเพิ่นครับ เจ้าสายัน นี่นะครับเป็นนก เสียงน้อย แหลมๆห้องๆครับ แต่ว่าต้นขออนุญาตปลดนกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิมานับเบิ่งครับว่าจักเส้นครับหางเพิ่น ครับพี่น้อง นี่นะครับเสยเด้อเพิ่นครับ จะนับขออนุญาตนับหางเด้อ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเซนครับ โอ้ที่จัดเลยพี่น้อง นกผูร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวต้นขออนุญาต ของเมื่อบ้านนั้นเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวต้นมาให้ตัดคลิปแล้วครับ มาให้จบคลิปสำนี้ครับว่าสิมาอีกอีกข้อนสองครับ ขออนุญาตไปเปลี่ยนนกขึ้นมาก่อนเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีรอบบ่ายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มา อีก ครับนอกขึ้นไปกินขึ้นไปกินข้าวเที่ยงแล้วครับ ลงมาอีกครับบ่ายสามครับพี่น้อง มื้อนี้มี เซียนอีกผู้หนึ่งมาหาเนาะครับ อ้ายในบ้านนี่แหละครับผม เพิ่นบ่ค่อยได้ออกมานำหมู่ครับมื้อนี้เพิ่นว่างอ้ายผู้เสื้อส้มๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปทักทายเพิ่นครับ ครับพี่น้อง ไอ้แซ่สวัสดีครับ ครับนี่ครับพี่น้องครับเซียนอีกผู้หนึงครับ คนในบ้านนี่แหละครับ หาตัวนกตัวหนูไปเนาะ นี่ครับ ค่อนใบพี่น้อง ไม้กับไม้เดิมครับไม้ที่ได้เมื่อกี้นี่แหละครับ นะครับบุญพี่น้องครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพา สัตว์ค้อนสามครับมื้อนี้ผมได้เปลี่ยนนกมาพร้อมครับ เจ้าหวดขาครับพี่น้องออกมารอบใบ ขออยากฟังเสียงนกกันเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้ใส่ไปเอาเด้อครับนี่ครับใส่ใกล้ๆนี่ครับบักไปไกลครับ ตอนทีมงานกับพากันแยกไปครับ เอามื้อนี้ไปสิมันครับพี่น้อง ค่อนบ่ายครับ บ่ายสาม อากาศยังร้อนครับพี่น้องร้อนแห้งครับ สามสิบเก้าองศาครับ นกป่ากับคันแต่เชี่ยวอยู่ครับแต่ตัวตนดีอยู่ในป่าเลยครับตอนนี้ มีแต่โคกมีแต่ป่าครับของทางนี้ครับ ครับกำลังขันโยนครับเจ้าหวดขาครับ เหมือนเจ้าเจ้าสายันออกมา ขออย่ารุ่นนกกระทาด้วยครับพี่น้อง ในบริเวณนี้ก็ บอกอีกทีนึงนะครับ มีนกเขามาไก่เจ้าหวดขาแล้วด้วยครับ เป็นนกเป็นนกป่าเสียงกลางโล่งครับ กำลังเหียกอยู่ครับตอนนี้ เอาแห้งบ่ได้ครับ เพราะผมอยู่กับนกประมาณน้องแปดสิบเมตรนี่นะครับ อยู่บ่ไกลกันครับพี่น้อง กำลังดึงเอาครับเจ้าหวดขาครับ นี่ครับเสียงเจ้าหวดขาครับ เอาว่าต้นขออนุญาตดุนนกอีข้าวให้พี่น้อง ครับพี่น้อง หมานอีกแต้มที่สองครับมื้อนี้ เจ้าหวดขาจัดให้ผมแล้ว เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นนกเสียงหน่อยครับเขาบ่เกิน สองนาทีครับ จัดให้บ่าวต้นแล้ว โอ้ คือมันแต่ช่วงนี้พี่น้อง มันต่อเนื่องครับ เออ ตายตายตาย ตายตายพี่น้องพอต้น ตกต้นใหม่ครับ แป๊บนึงครับพี่น้องครับแป๊บนึงครับ ครับพี่น้อง ขอไปเบิ่งกันเลยครับ มาหอดแล้วครับ มาถึง สามนาทีครับพี่น้อง นกหาวแห้งครับ เป้าป้านี่ห้าวหาวพี่น้องครับ หกเนี่ยขออภัยด้วยครับ ครับ ครับพี่น้อง นี่ครับใส่ไปนี่ละ อ่าครับพี่น้อง นี่หมานครับพี่น้องมันนี่หมานสองแต้มนะครับบ่าวต้น เดี๋ยวบ่าวต้นขออยากนกลงมาให้เบิ้งนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง แต้มที่ สองของเจ้าหวดขาครับ ครับเฉลยเพิ่น เป็นนกเสียงน้อยครับ เสียงน้อยแหบๆบ่หองครับ ดู นี่ครับพี่น้อง เจ็บรัวจะกุกเลยครับ ใส่เวลาบ่เกินสามนาทีครับ ครับพี่น้องเจ้าหวดขาครับ แล้วต้องขออนุญาตปนนกข้าวด้วยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้หนาผมใส่ไปต้นมะขามกลางทงครับ ตะกี้ใส่ไว้นี่ครับเนี่ย นี่ครับ ได้ง่ายไปไปผลครับ นกคันนกยงเทิงครับ บ่รู้ว่าสิเข้ามาอีกบ่เด้อครับ เวลาตอนนี้ก็สี่โมงยี่สิบกว่านาทีครับ ส่วนไอ้ทีมงานผู้หนึ่งสร้างพะเนียดเพิ่นขึ้นไปเปลี่ยนนกว่าว่าซั่นครับว่านกบ่ ขันครับ ก็เลยขึ้นไปเปลี่ยนครับผม จนไอ้แซ่เพิ่นก็ต่ออยู่ข้างล่างพุ่นแล้วครับ นี่เสียงนกเพิ่นขันอยู่ครับ หัวไม่เป็นโควิดแล้วพี่น้อง <laughs> ครับ ครับนกเฉลยครับ เฉลยจังหวัดขาครับ เอาว่าต้นขออนุญาตรุ่นนกไปยีข้าวนะครับพี่น้อง มันนี่มันสองแต้มแล้วครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ห้าโมงสี่หกโมงแรงแล้วเด้อครับ เจ้าหัวขาผมก็เล่นยุดๆครับพี่น้องหลังจากได้เฉลยมาครับ เงียบครับเล่นเล่นยุดๆนี่นะครับพี่น้อง ส่วนทีมงานก็ อยู่พูนครับพี่น้อง ครับไอ้ผู้เสียสมสมมันครับ ครับนั่งกันครับเป็นว่า นี่ครับนี่นี่ กำลังรุนนกเพิ่นอยู่ครับ นี่ส่วนเพิ่นก็มาหาต่อเด้อครับนี่รถมอไซค์นี่ครับ สามคันครับ คันหนึ่งอยู่ทางพูนครับ ฝั่งทางพุ่นคันหนึ่ง เดี๋ยวยังน้อยแล้วตัวบาต้นสิพาเขาไปเบิ่งครับ เจ้าหัวขาผมเป็นยังไงมัน ยังมีชีวิตอยู่บ่ จังไปสมทบกับไอ้ทีมงานเพิ่นเนาะไปสรุปคลิปกันอีกเทื่อนึงครับ โอ้พี่น้องเอ้ยวันนี้ตบพลาดอีกแล้วครับ เสียดายเด้ครับบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดฮอนนกบินออกครับบัดนี้ ว่าสิได้ ที่จักแต้มเนี่ยว่าซั่นก็บ่แม่นตัวนี้ เหลือใจจังครับพี่น้องครับโอ้ยเนาะ แล้วว่าต้นขออยากตัดคลิปไปพุ่นเลยเด้อครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผมครับ ครับพี่น้องมาหาต้นใหม่แล้วครับ เพราะเนี่ยลั่นอีดีครับพี่น้อง เรื่องบ่อยู่ครับ ต้องใช้เพิ่นเหยียบปลายครับเพิ่งส่ง นี่ครับเพิ่นอยู่ต้นใหญ่ๆนี่แหละครับ โอ้ว่าสิได้ซอก ว่าสิได้ แต้มกับบ่แม่นตัวนี้ครับ นี่ครับ บ่อยู่ครับผม แล้วว่าต้นขออยากเอานกลงมาให้ด้วยครับมาให้เบิ่งนะครับเจ้าหวดขาครับผม ครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วครับโอ้ บ่ได้แล้วพี่น้อง ตบพลาดครับ มือหน้าสิแก้มือไหมครับพี่น้อง มือนี้เอาสองตัวพอครับ ส่วนในทีมงานเพิ่นก็ จักไปอยู่ไสแน่ครับเบิ่นี้ก็ได้ พากันเอานกลงไปบู้ครับ เวลานี่ก็ หกโมงแลงพอดีครับ ครับสภาพ ตรงให้ตรงหน้าครับเขาก็ตั้งขึ้นครับ เดี๋ยวบ่าวต้นจะพาไปสมทบกับไอ้ทีมงานเนาะครับ ไปเบิ่งสมหน้าสมตาเพิ่นครับ ไปแล้วครับผมพี่น้อง ไอ้ทีมงานเข้ามาแล้ว แล้วไอ้หมันบ่ บ่คือเป็นบ่ โอ้ย
เขายังหันก็จะจูดต่ออยู่เปียปานน่ะ
โอ้ยเนาะ มากวน ไม่ได้นกกัน <laughs> ใส่มื้อเช้าต้นใส่ต้นนั่นน่ะไอ้มื้อเช้านี่เห็นห้อยหักบ่ เออต้นใส่มันน่ะนกเสียงไงเขามันบ่ อืมบักนั่นล่ะ มาเหยียบพลาดอยู่มื้อเช้านี่
อย่าพลาดบ่
มันตัวเขาตีกระโจมมันตัวมื้อเช้าแม่น <laughs> โดด
โอ้ยมันเขาไปเถียงซื่อ
โดดใส่กระโจมหาเทื่อมันตัว โดดจอม ได้ตัวนึง ไอ้เทคก็ได้ตัวนึงอยู่พุ่นนอกถาเทิงพุ่น นกเหนียวดีว่าไอ้มื้อนี้ เหนียวโอ้ยค้อนสุดท้ายว่าหั่น พะเนี่ยต้นลั่นแหม มันเหยียบแล้วมันโดดออกแหมแต่แต่หั้งบ่มีหลักฐาน เห็นแต่ฟาดเปี้ยก็เลยย่างเข้าไปเบิ่ง โอ้ยมาเสียดายยังไงวะ เดี๋ยวสิไปสรุปคลิปของเทิงครับพี่น้อง ไปหาไอ้ทีมงานอีกผู้หนึงครับ สร้างพะเนียดเนาะครับ อันนี้ก็สร้างโกงครับทั้งหน้าผมเนี่ย เดี๋ยวต้องขอจะตัดภาพไปหาไอ้มันเลยเด้อครับ ครับพี่น้องมาหอดแล้วครับ หาทีมงานกับมานผู้หนึงครับ <laughs> ผมมายิ้มปุยๆผมครับ เหมือนวางสั่น วิ่งไหนไหนเสเลยมาเบิ่งเนี่ย หามาเกินสามนาที พอได้ดุน แต่มาเบิ่งเนี่ยมาสู้ผลงานเนี่ยนี่ครับพี่น้อง อ้ายเป็นกับมันนี่กันครับ <laughs> ตั้งแต่ที่เยี่ยมได้
โดนอยู่
โดนอยู่เป็นบ่
เขาอยู่บางหันมันดันเขาเจ้าจูดต่ออยู่ใกล้เนาะ
สามคนน่ะแม่นบ่
แม่น
<laughs>
ฟันปลาคือไฟลุกคืออยู่
นก
ไล่คือกัน
อืมตัวนั้นไอ้เสียงเลย
ยังไง
แม่นบักเสียงไงตัวหันบ่วะ
เออ ตรงสันนี่เพิ่งฟ้ามัน
อืมครับพี่น้อง
มันรุ่นมาไหม
สำหรับคลิปนี้ว่าต้นนกเขาใหญ่ไปตรงครับไปเชียงใหม่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับ พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่ไปตรงขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ